สวัสดีอีกรอบนะคะทุกคน ตอนนี้ใส่บาตรแล้ว กำลังเดินทางกลับบ้าน ใส่บาตรแล้ว แม่น้อยใส่บาตรแล้วค่ะ วันนี้มาใส่บาตร วันนี้พระมาเยอะ พระมาเยอะ ทุกทีมาสององค์สามองค์ วันนี้มาเยอะเลย ห้าหกเจ็ดองค์เลยวันนี้ พอดีจัดของมาพอดีเลย กลับก็พอดี ข้าวก็เอามาสองกล่อง ใส่เหลือเลยแหละ เหลือเสร็จใส่บาตรไม่หมด เราก็เอาให้ผู้เฒ่ากิน สองตายายนั่นแหละ เจ้าของร้านขายของชำนั่นแหละ แต่เขาก็ไม่อดไม่อยากหรอก แต่ข้าวใหม่เนาะ คนแก่ยังไม่ได้กินข้าวใหม่ แม่น้อยได้กินข้าวใหม่แล้วเด้อทุกคน มีข้าวใหม่กินแล้วนี่ เห็นไหมนี่ ซอยนี้ก็มีโรงแรมชั้นหนึ่ง ทางนั้นก็มีโรงแรมชั้นหนึ่ง เข้าไปลึกๆ มีนะ คืนละ 1,000 กว่าบาท เข้าไปลึกๆ มันจะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเยอะเลย โรงแรมอพาร์ตเมนต์นี่ หน้าบ้านก็อพาร์ตเมนต์หลังหนึ่ง อันนี้ก็อพาร์ตเมนต์ เลยไปนั่นก็อพาร์ตเมนต์ โอ้ย เยอะแยะ แถวบ้านแม่น้อยนี่ มีอพาร์ตเมนต์ มีอะไรต่ออะไร เยอะแยะ อพาร์ตเมนต์น่ะติดบ้านแม่น้อยเลย รั้วติดกันเลย บ้านแม่น้อยก็ติดโกดังเลยนะ บ้านแม่น้อยสีชมพูเป็น เห็นเปล่าคะ เห็นเลย นี่แหละ เราก็มาทำบุญทำทานเนาะ พอมาได้เราก็มา ถ้าหน้าฝนแม่น้อยก็ยอมมาทำบุญไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม มาใส่บาตรไม่ได้ ฝนตกทุกคนก็เห็นเนาะ เวลาหน้าฝนแฉะ ทางนี้ก็แฉะ นี่แฉะหมด เดินก็ไม่ได้ ทางโน้นก็แฉะ หน้าบ้านก็แฉะ ออกไปข้างนอกแต่ละทีนี่ โอ้ย ลำบากมาก ลำบากทรมานมากเลย โอเคนะคะทุกคน ก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน FC ทั่วโลก FC ลุงป้า เพื่อนๆ ลูกๆ หลานๆ ยูทูบด้วยกันนะคะ แม่น้อยก็ขอฝากทีมงานสะกิดข่าวทุกคนทุกท่าน ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกๆ หลานๆ ด้วยนะคะทุกคน ไป ไป ไอ้ดำ มาเห่าทำไม ไอ้ดำ เข้าบ้านแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น